เอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนมืนหนีมาพอหน้องสนใจคือเกาน้องสนใจก็ไปหาน้น่อไม้เนาะกับเท่าเบนเท่าเลนเท่าบิดได้หน่อไม้เอาเท่าเบนเท่าเล่นนะสวัสดีก้องเล่ไม่ยั่งจะจับนะเฮ็ดเนาะเฮ็ดยั่งเท่าเลนอ่าสวิตสวัสดีก้อง

Naya, na chichit to na, na male. Na to na. Oh.